เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะต้องร้องให้ดังทั้งใจ Blippi
เฮ้ยผมเอง Blippi วันนี้เราอยู่ที่ Medieval Time ในออร์แลนโด ฟลอริดา โอ้โห ดูสิ ปราสาทหลังใหญ่ยักษ์เลย <laughs> โอ้โห เราอยู่ในยุคของสิ่งชั่วร้าย มันผ่านมานานมากแล้วนะ ย้อนกลับไปราวศตวรรษที่ 11 เลย โอ้โห <laughs> รู้ไหมว่าสมัยยุคกลาง เขาไม่ได้ขับรถกันบลุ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 น ไม่แต่ขี่ม้าแทน <laughs> ตลกจัง นี่เคยสงสัยไหมครับว่าสมัยยุคกลางเป็นยังไงน่ะ ใช่ ผมก็สงสัย งั้นวันนี้พวกเราเข้าไปในปราสาทออร์แลนโด ไปทำความรู้จักกัน ใช่ บางทีเราอาจเจออัศวินตัวเป็นๆก็ได้นะครับ เจ๋งใช่ไหมล่ะ <laughs> มาเถอะ มาหาคำตอบกัน โอ้โห ดูสิ นี่ม้าตัวเป็นๆ สวัสดีครับคุณม้า <laughs> เชื่องจังเลย วันนี้เราอยู่ที่คอกม้าครับ ใช่แล้วที่ที่เอาไว้ให้ม้ากินอาหารไง งำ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  และงีบหลับ ใช่ เตรียมพร้อมแล้วแต่งตัวเพื่อออกเดินทาง ใช่แล้ว ว่าแต่รู้ไหมว่าม้าร้องยังไง ใช่ ถูกต้อง พวกมันร้องฮิฮินี่ทำเสียงม้าร้องพร้อมกันดีกว่านะครับ เอาละดีมาก เริ่มเลยนะ ฮิ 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 ฮิตลกจัง ว่าแต่ม้านี่ก็น่ารักดีนะ แต่พวกเรามาช่วยกันแต่งตัวให้ม้า เตรียมออกเดินทางดีกว่า มาเร็วมาช่วยกัน โอ้โห ดูนี่สิ บนโต๊ะนี้มีของทุกอย่างที่ต้องใส่ให้ม้าก่อนเดินทางครบเลย ใช่แล้ว ดูนี่สิ โอ้โห <laughs> ใช่ นี่คือแปรงครับ ใช้ปัดเอาฝุ่นและเศษดินออกจากหลังม้า ใช่ <laughs> นี่คือแปรงลำตัว ใช้ปัดตามลำตัวของม้า โอ้โห แล้วดูอันนี้สิครับ อุ๊ย โอ้โห แหลมจัง <laughs> ครับ นี่ คือแปรงที่เอาไว้สางแผงขนกับหางม้า ใช่ มันมีขนที่ยาวกว่า จะได้สางขนได้ เหมือนเวลาเราหวีไง อู้อู้ อี <laughs> ตลกจังโอ้โห แล้วดูนี่สิครับนี่คือของทุกอย่างที่เราจะสวมให้กับม้าเรามีแผ่นรองอานใช่แผ่นรองนี้ทั้งนุ่มและหนึบโอ้โหนุ่ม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  <laughs> วางชิ้นนี้ลงไปก่อนช่วยให้วางอานแล้วสบายด้วยใช่แล้ว โอ้โห แล้วดูนี่สิที่เห็นใหญ่ๆนี่ก็คืออานม้า อานม้านั้นอุ๊ยโอ้มีน้ำหนักมากวางเอาไว้บนหลังม้าให้อัศวินขึ้นไปขี่ได้นั่นเอง <laughs> ตรงนี้มีสายรัดด้วยใช้เป็นเข็มขัดของม้าไงล่ะครับโอ้โห เสียบสลักขึ้นไปนั่งแล้วควบม้าอย่างรวดเร็ว วู้ <laughs> ตลกจังอ๋อส่วนนี้ ของชิ้นสุดท้าย ที่จะใส่ให้ม้า นี่คือผ้าคลุมม้าใช่ผ้าคลุมม้าผืนนี้ มีสีเขียว กับสีน้ำตาลใช่เก่งมากครับรู้ไหมผ้าคลุมม้าช่วยให้อัศวินแยกอัศวินขี่ม้ากับอัศวินขี่ม้าคนอื่นๆได้ใช่อัศวินสวมเกราะโลหะเหมือนกันม้าก็สีขาวเหมือนกันก็เลยใส่ไว้โดยผ้าคลุมม้านี้ใส่เป็นอย่างสุดท้าย เอาละเตรียมของครบแล้วได้เวลาเตรียมตัวแต่งตัวให้ม้าเพื่อออกเดินทางโอเค <laughs> ก่อนอื่นหยิบแปรงขึ้นมาตามมาสิครับ อู้สวัสดี นี่ดูสิเป็นม้าที่สวยมากๆเลยสวัสดี ม้านี้ชื่อฮิวโมครับไงฮิวโม <laughs> ก่อนอื่นแปรงขนให้ฮิวโมก่อน ผมมันน่ะ <laughs> ม้าไม่มีขนตลกจัง <laughs> นี่แปรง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 ฝุ่นออกแปรงให้หมดเลย <laughs> ใช่ตอนนี้ฮิวโมตัวสะอาดเอาฝุ่นกับเศษดินออกหมดแล้วเราจะปูแผ่นรองอานเทียมอานแล้วก็คลุมผ้าเริ่มกันเลย <laughs> ใช่สำเร็จแล้วเราแต่งตัวให้ฮิวโมพร้อมออกเดินทางดูสิผ้าคลุมสีเขียวกับสีน้ำตาลสำเร็จใช่สนุกดีนะได้แต่งตัวให้กับฮิวโม ตอนนี้ผมว่าได้เวลาที่พวกเราจะได้แต่งตัวออกเดินทางด้วยเหมือนกัน <laughs> เอาละเดี๋ยวเราไปกันว่าแต่ไหนๆฮิวโมก็ทำตัวเป็นม้าที่น่ารักและกินผักกับผลไม้เป็นมื้อเย็นแล้วด้วยนะครับให้น้ำตาลก้อนเป็นรางวัลก็แล้วกัน <laughs> สวัสดีเก่งมากเลยฮิวโมอุ้ย <laughs> จักรจี้วู้ฮู้ ฮิวโมทำตัวน่ารักมากเลยได้เวลาเราต้องไปแต่งตัวกันแล้วตามมา เฮ้ยผมเองอัศวิน Blippi <laughs> ตลกดีนะผมไม่ได้เป็นอัศวินครับแต่วันนี้พวกเราจะได้รู้ว่าการเป็นอัศวินเป็นยังไง เมื่อพันปีที่แล้วโอ้โห ผ่านมานานมากๆเลยเคยสงสัยไหมครับว่าทำยังไงถึงเป็นอัศวิน คุณต้องกล้าหาญและต้องขี่ม้า <laughs> ตลกจังแล้วคุณต้องแข็งแรงและมีจิตใจดีโอ้โห มาคิดอีกทีเป็นอัศวินนี่ยากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอ้โห ดูนี่สิอัศวินตัวเป็นๆ
ยกยก
ตื่นเต้นมากเลยครับเพราะพวกเราไม่ได้รู้จักอัศวินเท่านั้นยังได้เป็นอัศวินด้วยแต่ก่อนอื่นต้องผ่านบททดสอบอัศวิน3ข้อโอ้โหดูนี่สิบททดสอบอัศวินข้อแรกครับเรียกว่าทดสอบการคล้องห่วงยักษ์ครับ <laughs> ใช่จะผ่านบททดสอบคล้องห่วงยักษ์ได้คือต้องเอาทวนซึ่งเป็นไม้ท่อนยาวๆสอดเข้าไปในห่วง2อันในครั้งเดียวอันหนึ่งตรงนี้อีกอันอยู่ทางโน้นไงแต่ถ้าได้ห่วงเดียวต้องลองอีกครั้งจนกว่าจะได้ทั้งคู่เพื่อผ่านบททดสอบคล้องห่วงยักษ์ได้ใช่แล้วงานนี้ต้องสนุกแน่ๆเลยก่อนอื่นไปสวมชุดอัศวินก่อนมาเร็ว โอ้โห ดูนี่สิครับทวนอัศวินแท้ๆเลย โอ้โห ทวนนี้หนักมากๆเลยอะ นี่คืออาวุธที่ผมใช้ผ่านบททดสอบการคล้องห่วงยักษ์ไงล่ะครับแต่อัศวินจะขาดม้าคู่ใจได้ยังไงแต่ดูสินี่คือบราวนี่ม้าคู่ใจของผม <laughs> ดูสิครับไงเจ้าบราวนี่สวัสดี <laughs> เอาละมีทวนแล้วมีบราวนี่แล้วพร้อมเข้าทดสอบอัศวินกันแล้วไปกัน <laughs> เอาละจะเริ่มแล้วนะพร้อมไหมบราวนี่ <laughs> เอาละ พร้อมทำบททดสอบอัศวินแล้ว <laughs> ฟิว ว้าว โอ้โห ได้แค่วงเดียวเองอ่ะแปลว่าผมกับบราวนี่ต้องทำบททดสอบอัศวินนี้อีกครั้งหนึ่ง <laughs> บราวนี่ก็เห็นด้วยโอเคไปกันเถอะ <laughs> เอาละมาเริ่มกันใหม่กันผมว่าผมทำได้นะ ไปกันเลย <laughs> โอ้โห โอ้ยมันยากมากเลยทดสอบเสร็จคงเหนื่อยแย่เลยครับแต่ดูสิได้มา2 วงเลยครับ <laughs> ขอบใจนะบราวนี่ที่ช่วยผม <laughs> สนุกมากๆเลยครับตอนนี้ได้เวลาทำการทดสอบบทต่อไป ไปดูกันดีกว่าตามมา โอ้ว้าวบราวนี่ใช่แล้วเราผ่านบททดสอบอัศวินข้อแรกแล้วเราจะได้เป็นอัศวินกันแล้วล่ะครับสุดยอดเอาละบททดสอบอัศวินข้อที่2ยากกว่าเดิมใช้ทั้งความว่องไวแข็งแรงและทักษะในการขี่ม้าด้วยใช่แล้วเรียกว่าการโยนธงโดยที่ผมกับอัศวินอีกคน โยนธงส่งไปมา3 ครั้งครับและถ้ารับธงได้ทั้งหมด3 ครั้งก็จะผ่านบททดสอบนี้ <laughs> เอาละไปกันเลย ผมต้องให้เพื่อนช่วยหน่อยนะเซอร์เดวิดจะช่วยผมเองครับ เอาละเซอร์เดวิดพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
โอเคไปกันเลย
1 2 3
<laughs>
1 2 3 1 2 3
ใช่ชัยโยสำเร็จแล้วรับส่งธงครบ3 ครั้ง <laughs> สนุกสุดๆไปเลยขอบใจมากบราวนี่ <laughs> เย้ เอาละเหลือแค่บททดสอบข้อที่3ซึ่งเป็นข้อที่ยากมากๆเลยครับ เรียกว่าทดสอบการแต่งชุดอัศวินผมต้องสวมชุดอัศวินให้ครบภายใน10 วินาทีด้วยครับว้าว ผมว่าคุณไม่ต้องช่วยผมก็ได้นะบราวนี่ bye bye ไว้เจอกันที่คอกม้านะ <laughs> วุบ โอ้เอาละผมว่าผมพร้อมแล้วละ ตั้งเวลารอเอาไว้เลยเอาละนะ ว้าวเสื้อเกราะเจ๋งสุดๆเลยใช่สำเร็จแล้วเราผ่านบททดสอบอัศวินทั้ง3ข้อตอนนี้ผมได้เป็นอัศวิน Blippi แล้วชัยโย ตื่นเต้นสุดๆผมว่าพวกเรามาเต้นฉลองชัยชนะกันดีกว่าครับเอาละเริ่มเลยนะ ชัยโย เก่งมากๆเลยผมได้เป็นอัศวินแล้ว
อย่าดีใจไป Blippi
อ้าวเหรอเซอร์เดวิด
ยังเหลือบททดสอบอีก2ข้อนะ
ฮะ2 ข้อเลยเหรอแต่เราผ่านมา3 ข้อแล้วนี่ไม่เป็นไร2 ข้อนี้คงไม่ยากเนอะ ว่าแต่2 ข้อนี้มีอะไรบ้างครับ
ก่อนอื่นต้องรู้จักหลักของอัศวินก่อน
โอ้โห รู้ไหมหลักของอัศวินคืออะไร ผมเองก็ไม่รู้เซอร์เดวิดหลักของอัศวินคืออะไรครับ
อัศวินสาบานอย่างกล้าหาญ
โอเคงั้นเราต้องกล้าหาญมาก
คุณธรรมคือสิ่งเดียวในหัวใจ
ๆโอเคนั่นแปลว่า ต้องเป็นคนจิตใจดี
ดาบเขามีไว้ช่วยผู้ยากไร้และความแข็งแกร่งไว้ปกป้องผู้อ่อนแอ
แปลว่าต้องช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน
กล่าววาจาตามความสัตย์จริง
พูดแต่ความจริงเท่านั้น <laughs> ง่ายกว่าที่คิดทำได้อยู่แล้ว บททดสอบอีกข้อละครับ
บททดสอบอีกข้อคือการพุ่งแหลน
โอ้โห ฟังดูแล้วน่าจะยากมากๆเลยนะเนี่ย ไม่เป็นไร ผมมีชุดเกราะมาด้วยครับ ผมว่าผมทำได้ ใช่ เอาละ ใส่ละนะ ฮึบ ผมว่าผมพร้อมจะลุยแล้วไปเลย ว้าว ไม่อยากเชื่อเลยเราจะได้เข้าเฝ้าราชินี และเข้ารับตำแหน่งอัศวินครับ ใช่ เอาละมาดูกัน
ข้าดอนย่ามาเรีย ราชินีของปราสาทและผู้ครองแผ่นดินแห่งนี้ขอแต่งตั้ง Blippi ผลหนึ่งผลที่สองผลที่สามเป็นอัศวินของแผ่นดิน
ชัยโย สำเร็จแล้ว <laughs> เก่งมาก ขอบคุณที่ช่วยผมผ่านบททดสอบอัศวินทุกข้อเลยครับ ยากเหมือนกันนะเนี่ย แต่เราก็ทำได้สำเร็จ <laughs> สนุกดีที่ได้มารู้จักอัศวินในศตวรรษที่ 11 นะครับ ซึ่งผ่านมานานมากๆแล้ว และได้รู้ว่าอัศวินไม่ได้แข็งแรงเท่านั้นครับ ยังใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นด้วย <laughs> เอาละต้องปิดรายการแล้ว แต่ถ้าอยากดูรายการมากกว่านี้ที่ต้องทำก็แค่ค้นหาชื่อผม นี่มาสะกดชื่อผมพร้อมกันนะ เจ๋ง BLIPPI Blippi เก่งมากครับ <laughs> เอาละตอนนี้เป็นเซอร์ Blippi แล้ว <laughs> ตลกอีกแล้ว เอาละไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย
มากันเถอะทุกคน เรียนสนุกสุขสันต์ Blippi เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะต้องร้องให้ดังทั้งใจ Blippi